โอเคก็สวัสดีครับผม MISTER KEN นะครับก็วันนี้ผมก็จะมา ทำคลิปแฮชแท็ก9ตัวละครที่อยากให้พากย์นะครับก็ผมไป request คนใน Facebook มานะครับว่าก็คือผมไปแบบว่าโพสต์ใน Facebook ประมาณว่า9ตัวละครที่อยากให้พากย์นะฮะก็มีคนก็ส่งตัวละครมาให้ผมลองไปดูนะฮะว่า พากย์อะไรยังไง ซึ่งเขาส่งมาประมาณหลายๆตัวเลยจริงๆเกิน9ตัวอยู่แล้ววันนี้ก็จะมีกี่ตัวนั้นเดี๋ยวมาลองมาดูกันนะฮะว่าจะได้พากย์ตัวไหนบ้างนะครับผมจะดูกันว่ามันจะดีจะแย่แค่ไหนก็เชิญชมได้เลยครับ จริงโพสต์แรกเลยก็คืออีวานในวันพีซใช่ไหมฮะ อันนั้นที่ลองหาคือมันอีวานคอปใช่ไหม จริงผมไม่เคยดูวันพีซสมัยตอนเด็กๆนะแต่ว่าพอแบบผมโตมาปุ๊บแบบผมไม่ได้ดูเลย ไอ้บ้าคุณมาเอ้ย กัมมันสเปกตรัม ฉันเห็นแกนะ แกสิ วิง โอเคประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ก็ ผมเอาเสียงญี่ปุ่นเป็นหลักดีกว่าผมว่ามันดูแบบมันดูมีความสดชื่นดีอะเสียงในตัวมันอะ <laughs> ชอบอะชอบเหมือนกันนะ ชอบตัวอะไรอย่างเงี้ยบ้าๆอะไรเงี้ยผมชอบนะ แอส ต้าเหรอ เดี๋ยวเขาบอกว่าตัวนี้ตะโกนเยอะเหมือนกันใช่ไหมแอสต้าใน Black Clover ใช่ไหม ได้เลย Sister เลเล่ ไม่ยอมหรอก เงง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  ไม่ยอมแพ้หรอก Sister เลเล่ขอโอกาสอีกครั้งนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ พอแล้วประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ประมาณนี้แล้วกันคือแบบมัน เสียงมันสูงไงแล้วต้องแตกด้วย โอ้ my god ยากใช้ได้เลยอัตตาแต่ก็มันดีนะ <laughs> แต่ก็มันดี ชอบ ต่อไป ไซตามะแหละ
あの時から俺は
หลังจากวันนั้นน่ะ
ハゲるくらい死に物狂いで特訓して
ฉันก็ฝึกซ้อมอย่างหนักมากจนหัวล้านไปเลย
無敵のパワーを手に。
มีพลังมากจนไม่มีใครเอาชนะฉันได้
だがどうしてだ、
แต่แล้วนี่มันอะไรกันเกิดอะไรขึ้นกันนะ
何かが違う。
482円です。
はい。
นี่ครับ
あ、ちょっと待って。
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมมีเศษ82 เยนครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกัน <laughs> มันเป็นตัวที่นิ่งนะตัวที่นิ่งก็ถือว่าผ่อนคลายดีสำหรับ One Punch Man นะครับไซตามะ <laughs> ต่อไปก็คือ อิโนสึเกะ พากไปเยอะแล้วยังจะ request มาอีกเลยเนี่ยถามจริงกูถามจริง ไอ้บ้าเอ้ย น่ารำคาญชะมัดเดี๋ยวสัตว์ให้ปลิวในดาบเดียวเลยนี่
ダメだ、やめろ。
พูดอะไรของแกนะเจ้าตัวฉีราด
誰が漏らしたこのクソイノシシ。
เฮ้ย ว้าวเฮ้ยปล่อยนะไว้ ขออ่านไอ้หมอนั้นสมัดก่อนว่าใครว่าเป็นไอ้หมูบ้าวะฮะ
うるせえな、いいからさっさと行け。
กลับมาแล้วเดี๋ยวจะใส่ให้ความเลย บ้าเฮ้ยพอจะใส่ได้ไงเลย
そういうこと言うのやめろ。
วันเนี้ยข้าว่าไอ้หมูบ้าเนี่ยหมอเจระ
炭治郎だ。
แต่บัดฉันน่ะไม่เคยพลาดหรอก แต่ว่า ไอ้ใหญ่บ้านี่มันอะไรกันเนี่ย โอเคประมาณนี้แล้วกันพอละ ไม่เบื่อแล้วอยู่ให้กูพากอิโนตุเกะอยู่นั่นแหละอิโนตุเกะ <laughs> อิโนตุเกะไม่เบื่อกันได้ไงเนี่ยฮะ request แต่ละอย่างเนี่ย ต่อไปก็คือมิกกี้เมาส์ โอเค เฮ้ยสวัสดีครับผมเองมิกกี้เมาส์ นี่อยากเข้าไปในบ้านไหม เอาละถ้าอย่างนั้นได้เลยมาเลยครับ อ๋อเกือบลืมไปสนิทเลยถ้าอยากให้บ้านปรากฏเราจะต้องเอ่ยคาถาวิเศษ มิสกามุสกามิกกี้เมาส์ พูดพร้อมผม มิสกามุสกามิกกี้เมาส์ โอ้ โอ้หนอมิสกามุสกามิกกี้เมาส์ เนี่ยพอแบบ อินุสเกะใช่ไหมมันก็ต้องมีตัวนี้ตามมาเซนิสึ What the heck bruh หน้าคนครับแมงมุมหน้าคน อะไรเนี่ยนี่มันเรื่องอะไรกันนี่เป็นแค่ความฝันความฝันเคยเป็นแค่ฝันที่เธอ เพราะฉะนั้นนะ ขอให้ตื่นจากฝันได้นี่ที โอ้ประมาณนี้แล้วกัน โอ้ยเหนื่อย ปิกาจูเหรอ ใครมัน request วะ ปิกาจู what the heck bruh ปิกาจู moment ปิกาจู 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 ปิกา จู ปิ กา ปิกาปิ ปิกาจู ปิกา ปิกาปิปิกาปิ ปิกาจู ปิกา จู ปิกาปิกา ปิกา ปิกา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  ทำไมก็ ปิกาจู my god bro bro ก็ซิลล่าแหละ อะไรวะเนี่ย request แต่ละอย่าง หนูเจอรี่เหรอ What เจอรี่มันมีเสียงพากย์ด้วยเหรอ ปีกาโร
<laughs>
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ พอแล้วเจอรี่ โอเคก็เป็นไงบ้างฮะกับคลิป งมพากย์ทั้งหมด 9 ตัวปะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด แชร์กดติดตามไปด้วยนะครับก็ผมมี Twitch ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับอาจจะมีไลฟ์ในเร็วๆนี้นะฮะ ก็รอเช็คตารางได้เลยว่าจะมาไลฟ์อะไรก็ ฝากติดตาม Twitch ผมด้วยนะครับก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายว้าว